สวัสดีค่ะทุกคนซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ คลิปนี้ซนจะมาพูดถึงหัวหน้าคนญี่ปุ่นนะคะ ว่าเรามาทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยหัวหน้า ญี่ปุ่นโหดจริงไหมดุจริงไหม คือสิ่งที่ซนเรียนมาตอนสมัยมหาลัยอะค่ะ เขาก็จะบอกว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนจริงจังมากนะเคร่งเครียดกับการทำงาน แต่พอถึงเวลาส่วนตัวค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงไปเลยเนาะ ซึ่งซนก็เจอมากับตัวนะคะซนก็ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะในจังหวัดไอจินะคะ ได้ประมาณ สาม เดือนนิดๆแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็มีหลายๆเหตุการณ์นั่นแหละ อย่างเช่น คือก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกสถานการณ์โควิดใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ออกไปกินข้าวอะไรมากมายเนาะ เราก็จะแบบไม่ค่อยได้สนิทกันนะคะ จนกระทั่งโควิดผ่านมา เราก็เลยมีเวลาที่ออกไปข้างนอกด้วยกันเยอะขึ้น รวมถึงเพื่อนร่วมงานด้วยเนาะ อย่างเพื่อนร่วมงานคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย บางทีเขาก็จะแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงอะ่ะ เขาก็อาจจะแบบว่าคุยกันแค่ในงานเฉยๆ แล้วเขาก็ จากเราไป <laughs> พอถึงเวลาเลิกงานก็ตัวใครตัวมัน แต่พออยู่ในงานเราก็จะสนิทสนม ซึ่งคนอย่างนั้นก็มีจริงๆนะ ซนก็เคยเจอ ก็เพื่อนร่วมงานของซนนะ ซนคิดว่าแบบเออเขาอายุเท่าๆกัน ก็น่าจะสนิทกันได้ใช่ไหม แบบชวนนัดไปกินข้าวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย นานๆทีจะไปด้วยกันทีนะ ตอนไปก็โอเคอะแต่พอกลับมาทำงานก็ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม คือแบบเหมือนก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรขนาดนั้นอะนะ มันก็เป็นความแปลกเนาะ <laughs> ความแปลกแบบว่าถ้าเราไปกินข้าวด้วยกันแล้วมันน่าจะแบบมีอะไรที่สนิทสนมมากกว่านี้ แต่ก็คือไม่นะคะ หรือว่าระดับการเข้าหามันยังแบบว่าน้อยอยู่เนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เรื่องหัวหน้างานนะคะ ที่บอกว่าจะเครียดมาก จะสติ๊กมาก โหดมาก ซึ่งในการทำงานอ่ะ ก็ถือว่าจะโหดไหมก็โหดอยู่นะคะ ก็ทุกคนก็จริงจังเนาะ พอทำอะไรผิดเขาก็จะเตือนจะสอนนะคะ แต่ก็จะมีมุมของแบบว่าคุยเล่นหยอกล้อคุยเล่นอะไรด้วยนะคะ อย่างล่าสุดใช่ไหมก็เป็นวันเกิดซนเนาะ คือที่ผ่านๆมาค่ะ เขาก็ ไม่ได้ให้อะไรซนนะ แบบว่าก็พาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย ปีนี้ซนก็เลยคิดว่าเออ ก็น่าจะเลี้ยงข้าวเหมือนเดิมแล้วมั้งก็คงไม่ได้แบบอะไรมากมาย แต่วันเกิดเขาซนก็เตรียมของขวัญอะไรให้เขาเนาะ ก็เขาแบบค่อนข้างจะใจดีเนาะ เพราะว่าหลังจากที่โควิดหายไป เขาก็แบบเลี้ยงข้าวซนแล้วก็เพื่อนล่าม แล้วก็แบบเพื่อนร่วมงานหลายๆคน ซนก็รู้สึกเกรงใจซนก็เลยแบบว่าพอวันเกิดเขาก็เลยเอาของขวัญไปให้เขา แล้วพอมาถึงวันเกิดซน เขาก็เออเหมือนจะหาของขวัญให้ซน แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาให้อะไรเงี้ยเขาก็มาถามไง เออเราก็เลยบอกไปเออฉันอยากได้ My Melody นะอะไรเงี้ย เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาน่าจะหาได้ง่ายอะเนอะเพราะมันก็คือแบบแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างจะดังเนอะ <laughs> แล้วก็อยู่ตามห้างเนอะเออ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออนั้นคุณก็ บอกมาเลย หามาเลยนะ ห้ามแบบว่าไม่ได้ห้ามสิก็บอกว่าหาเท่าไหร่ก็ได้เอาแบบไม่เกินหนึ่งหมื่นเยนก็ได้อะเราก็แบบเฮ้ยจริงอะ <laughs> พูดจริงวะนี่หนึ่งหมื่นเลยเหรอให้งบมาหนึ่งหมื่นเลยเหรอจริงเหรอ อ่ะแต่เขาก็พูดขัดมาแบบเออหนึ่งพันสองพันเยนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> บอกได้ค่ะนี่ก็เลยกลับบ้านไป ดูเลยค่ะอันไหนเยอะที่สุดอันไหนเหมาะสมเราต้องแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่สุดท้ายก็คือสิ่งที่อยากได้จริงๆก็กลายเป็นเก้าอี้นะคะของ My Melody เนอะก็ส่งให้เขาไปดูซึ่งเหมือนกับว่ามันเป็นของที่ไม่ได้มีใน อ่าขายตามทั่วไปแล้วอะค่ะมันน่าจะหมดไปแล้วอะเป็นของพิเศษเนาะ ก็หาในเว็บเว็บนึงส่งให้เขา แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะลองไปหาที่ร้านดูซึ่งมันก็ไม่มีจริงๆนั่นแหละแล้วคิดว่าถ้าเขาเขาไปหาในร้านเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าน่าจะซื้อตุ๊กตามาเผื่อซนด้วยมั้ง คืออันเนี้ยซนไม่รู้เลยนะจนกระทั่งวันที่พอวันเกิด อ่าเลยวันเกิดซนไปหน่อยนึงเพราะว่าเขาแบบไปทำธุระที่อื่น แล้วเขาก็กลับมาสาขาเดิมที่เราทำงานด้วยกัน แล้ววันนั้นอ่ะเขาก็เลยบอกซนว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเลิกงานวันนี้ค่ะก็จะเอาของขวัญไปให้ที่บ้านนะเพราะว่าเก้าอี้ที่ซนอยากได้อะมันหนักมันใหญ่ซนจะไม่สามารถถือไปเองได้นะเพราะว่าซนก็ปั่นจักรยานไปทำงานนะคะเขาก็เลยบอกเออนะถ้าเกิดว่าคุณเลิกงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็บอกพิกัดบ้านมาแล้วกันเดี๋ยวผมไปส่งให้หลังเลิกงาน เออเราก็โอเคค่ะอ่ะเลิกงานเราก็มานั่งรอ พอเขามาส่งใช่ไหมเขาก็เอาเก้าอี้มาให้ซึ่งมันคือเก้าอี้ตัวนี้ทุกคนที่โซนอยากได้แต่แดน ใหญ่มากไหมใหญ่มากเวอร์ดูสินี่ มันเป็นแบบว่าเก้าอี้เหมือนสำหรับเล่นเกมอะคือมันสามารถตั้งฉากตรงนี้ได้อะเออ อลังการจริงจังก็เราก็นั่งได้เนาะ ที่บ้านไม่มีนะ <laughs> เลยอยากได้แบบว่าไม่งั้นเราก็จะนอนนอนกินกินนอนนอนอันนี้อย่างน้อยๆเราก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งเนาะที่พื้น อ่ะ เขาก็ส่งอันนี้มาให้เราก็เลยแบบเออขอบคุณค่ะแล้วสักพักนึงเขาก็ยื่นถุง อีกอันนึงมาให้ ก็คือใส่ถุงอันนี้มาแหละถุง My Melody อันใหญ่เวอร์ ห่อด้วยอันนี้คือโซนแกะมาแล้วล่ะ อันนี้คือตอนที่โซนถ่ายก็นานแล้วนะ <laughs> ผ่านมาจะเกือบเดือนแล้ว ก็คือตุ๊กตาตัวนี้นะคะ แต่ น่ารักไหมทุกคนตัวใหญ่มากใหญ่แบบ กล้องไม่พอเออป้ายังไม่เอาออกเลยอะอยากให้มันรู้สึกแบบใหม่ตลอดเวลา นี่ตัวนี้นะคะ My Melody ตอนที่อยู่ในถุงเขาก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันใช่ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าตัวสีชมพูฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบเพราะว่าซนเคยบอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออก ให้คิดไว้ก่อนว่าชอบสีชมพู <laughs> ซื้อสีชมพูมาฉันชอบหมด น่ารักไหมตัวใหญ่มากเลยอะคือโซนอะก็อยากได้ตุ๊กตาตัวนี้นะคือไม่เชิงว่าตัวนี้หรอกแต่แบบอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่อะเพราะว่า มัน กอดแล้วมันนุ่มมันแบบว่าโอเคอะเต็มมือแต่โซนก็ไม่กล้าจะซื้อเนอะเพราะว่ามันก็เอาจริงๆมันก็เหมือนกับว่าเออมันก็ตุ๊กตาเนอะมันก็แพงอะ <laughs> คือเหมือนแบบเอามาแล้วมันก็เต็มห้องอะนะเพราะตอนนี้ก็มีตัวอื่นๆอยู่ในห้องเหมือนกันที่แบบไปคีบแล้วก็หนีบมาได้เนาะก็เลยแบบเออไม่ซื้อดีกว่าเพราะถ้าซื้อจริงๆมันก็ประมาณ สามสี่ พันเยนใช่ปะมันก็ราคาสูงอะ ส่วนก็คิดอยู่ว่าระหว่างตุ๊กตากับเก้าอี้เอาอะไรดีก็เลยเลือกเอาเก้าอี้ดีกว่าดูมีประโยชน์ <laughs> ดูทำอะไรได้แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อตุ๊กตามาให้ด้วยเนาะเขาก็บอกสนว่าเออเนี่ย ปีก่อนหน้านี้เขาไม่มีของขวัญให้เขาก็เลย ซื้ออันเนี้ยมาชดเชยให้นี่ก็เลยแบบเอ้าไม่ต้องก็ได้ไหมอ่ะคือ ก็เลี้ยงข้าวไปแล้วเนาะก็รู้สึกแบบเออ คือเหมือนกับว่าซนก็เจอหัวหน้าคนญี่ปุ่นใจดีอะเนาะไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้นะคะ <laughs> แปลกอะแปลกหลายๆอย่างที่ซนลงโพสต์ลงไปอย่างเงี้ยหลายๆครั้งก็มีคนมาทักบอกว่านี่ทำงานที่ญี่ปุ่นจริงไหมเพราะว่าแบบเออใจดีจังเลยอย่างเงี้ย ก็นี่แหละ แล้วทีนี้ปกติอะเวลาซนทำแบบได้ของอะไรอย่างเงี้ยซนก็จะไปลงใน Instagram ส่วนตัวของซนเองเพื่อเป็นการอัปเดตว่าเออฉันดีใจนะ <laughs> อยากจะให้หัวหน้ารู้เหมือนแบบจงใจลงให้เขารู้อะอะเราก็เลยลงไปแต่ว่าอ๋อที่ซนลงเนี่ยก็จะมีของขวัญของเพื่อนร่วมงานคนอื่นก็เป็นรุ่นพี่นะคะนี่นี่ก็ได้อันนี้ก็คือของขวัญจากรุ่นพี่คนญี่ปุ่นนะคะน่ารักไหมนุ่มนิ่มอันนี้เป็นหมอนแล้วข้างในเป็นผ้าห่มนะคะเป็นคลุม แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วย เป็นแบบว่า ดอกไม้ประจำวันเกิดเนาะเป็นกรอบรูปให้เราตั้งโชว์นะคะ เออ น่ารักมันเขียนไว้ว่า ดอกไม้ประจำวันเกิดของโซนคือ ดอกไม้อะไรเนี่ยแหละมันไม่มีชื่อเฉพาะภาษาไทยอ่ะแต่มันคือ มัตสึบะ กุจิ เออไม่ใช่สิมัตสึบะคิคุนะ <laughs> เหมือนมันเป็นดอกไม้ขี้เกียจอ่ะมันได้ฉายาว่าเป็นดอกไม้ขี้เกียจ เพราะว่ามันจะบานเฉพาะตอนที่มีแสงแดดเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นมันก็จะหุบนะคะเออแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยจริงอ่ะ เหมือนชื่อเพจเราเลยรู้สึกดีใจ <laughs> เขาแล้วคนที่ให้มาเขาแบบช็อกเขาบอกเออขี้เกียจเหรอดอกไม้ขี้เกียจเขาบอกว่าให้ทำตามแบบว่าความรู้สึกของคุณเนอะทำตามชิลๆใช้ชีวิตชิลๆไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องเร่งรีบทำตามให้มันแบบสบายอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ดีค่ะ <laughs> เอามาแล้ววนกลับมาแล้วทีนี้ คือโซนก็ลงลงพวกเนี้ยลงใน Instagram แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงของหัวหน้าเนอะเพราะหัวหน้าให้มาย้อนหลังไงตอนหลังเลย เลยที่เลยวันเกิดโซนไปแล้วแล้วรุ่นพี่อะค่ะที่ให้ของขวัญอันเนี้ยเขาก็มากระซิบถามโซนบอกว่าเธอเธอได้ของขวัญจากหัวหน้ายังคือเขาจะคุยกันไงคือรุ่นพี่กับหัวหน้าคืออายุเท่ากันนะเป็นคุณลุงคุณป้าแล้วล่ะอายุประมาณห้าสิบทั้งคู่คือทำงานอยู่ที่บริษัทยี่สิบปีทั้งคู่เขาก็จะสนิทกันแล้วเขามีอะไรกันเขาก็จะคุยกันอะนะ เขาก็พูดประมาณว่าแบบ เหมือนเขาคือเขามาถามซนว่าซนได้ยัง ซนก็เลยบอกอ๋อได้แล้วแต่ซนแค่ยังไม่ได้ลงใน Instagram เฉยๆว่าจะลงอยู่แต่ยังไม่ได้ลง เขาบอกเอาเหรอแล้วซนก็เลยให้เขาดูว่าเนี่ยฉันได้อันนี้มานะคือทรง <laughs> ซนซนลงรูปใน Facebook แต่ไม่ได้ลงใน Instagram ไงคือคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะ เน้นเล่น Instagram เนาะ แล้ว พอซนเปิดให้เขาดูเขาบอกโอ๊ยน่ารักแล้วเขาก็มาซิปบอกว่าเนี่ยหัวหน้าบอกว่าเขาเขินมากเลยนะเขาอายมากเลยนะที่ต้องเข้าช็อปซาริโออะ <laughs> เพราะมันเป็นช็อปแบบฟุ้งฟิงใช่ไหมทุกคนลองนึกภาพแบบดูตุ๊กตาอย่างนี้ดิ แล้วแบบซาริโอคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีแต่สาวๆน่ารักแอ๊บแบ๊วเด็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะที่เข้าร้านนี้อะวัยก็อยู่ประมาณแบบอายุยี่สิบอย่างเงี้ย เออไม่เกินยี่สิบอ่ะจะเข้าร้านเนี้ย แล้วก็แบบมีคุณลุงแก่ๆคนนึงเดินไปแล้วก็บอกว่าขอซื้อตุ๊กตาตัวนี้ <laughs> คือเขาตอนแรกซนก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่ารุ่นพี่อะมาเล่าให้ซนฟังบอกว่าเออเขาอายมากนะเขาบอกว่าเขาโคตรอายเลยหัวหน้ามาบอกอะ แล้วเขาก็ทำใจอยู่นานนะว่าแบบเอายังไงดีแล้วสุดท้ายเขาก็พยายามที่จะสามารถเข้าไปในร้านนี้แล้วก็ซื้อตุ๊กตาตัวนี้ออกมาได้เนี่ย คือมันเป็นความแบบญี่ปุ่นอะเนาะแล้วแบบว่า ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากอะเราก็อาจจะแค่แบบ อ่ะฉันไปซื้อให้หลานฉันไปซื้อให้ลูกอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่เขาจะเป็นอารมณ์แบบค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าอะไรภาพลักษณ์นิดนึงเขาจะแบบแมนๆหน่อยเขินๆเป็นคนขี้อายโอ้ซนฟังแล้วซนก็รู้สึกอุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> เป็นหัวหน้าที่แบบเออน่ารักดีเนาะ แล้วเขาก็แบบเออพยายามซื้อมาให้น่ารักมากเลยซนชอบมากเลยดูดี ชอบมากนี่ก็ไม่กล้าใช้เลยนะคะจริงๆก็วางไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่ากลัวสกปรกไม่ได้เอามากอดไม่ได้อะไรเลยเพราะตั้งโชว์ไว้เฉยๆนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็เลยอยากจะบอกว่าอันนี้ก็คือมุมของคนที่ทำงานที่ญี่ปุ่นนะ ซนก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่อันนี้คือหัวหน้าที่ซนเจอคือรู้สึกโชคดีนะคะที่เขาใจดีมากเลยแล้วก็คอยเอ็นดูเนอะแล้วเขาก็สอนงานแบบว่าเสมอเสมออ่ะเขา เหมือนเอ็นดูเราเหมือนลูกเนอะแล้วเขาก็คอยแบบว่าให้คำแนะนำเวลาซนทำผิดอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำ แบบเอออย่างเงี้ยมันไม่ได้นะเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ซนก็รู้สึกนับถือเขานะ <laughs> นั่นแหละ รู้สึกขอบคุณมากจบแล้วค่ะเอาไว้ถ้าเกิดว่ามีมุมไหนน่ารักน่ารักอีกก็จะมา เล่าเป็นวิดีโอให้ฟังเนาะปกติซนก็เขียนอยู่ใน Facebook ตลอดเวลาเนาะ ว่าเอออุ๊ยเราพูดชื่อได้แล้ว <laughs> เออในแอปแอปหนึ่งนะ ก็เขียนไว้ตลอดว่าแบบเอออัปเดตการทำงานเจออะไรบ้างไปกินอะไรทำอะไรที่ไหนหัวหน้าใจดีจังนู่นนี่ก็เขียนไว้อยู่แล้วแต่ว่าซนไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่เนาะเพราะว่าก็มันก็เหมือนกับที่เขียนลงไปอะนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ลองติดตามกันได้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็จะพยายาม ทำการทำงานในประเทศญี่ปุ่นกับหัวหน้าที่ใจดีใจดีมาให้ฟังกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตอนนี้บายฟิว